สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมนพนินนะครับอยู่กับเจ้านี่ครับ Samsung Galaxy A31 นะฮะก็เป็น smartphone สำหรับวัยรุ่นแหละนะฮะราคาเปิดออกมาไม่ได้แพงมากนะครับ 7,999 บาทนะครับจุดเด่นคือเรื่องของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะตัวแค่นี้เองนะครับบางๆแต่ว่าแบตไซส์ใหญ่เลยนะ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จไว 15 วัตต์นะฮะทำให้การชาร์จแบตเนี่ยแม้แบตจะเยอะแต่ก็ชาร์จแบตใช้เวลาไม่นานครับหน้าจอขนาดใหญ่ครับ 6.6 นิ้ว Super AMOLED นะฮะวัยรุ่นชอบแหละเพราะชอบรับชมคลิปใช่ไหมอ่านหนังสือดูภาพยนตร์ Netflix YouTube แบบนี้นะฮะสีสันสดใสนะครับ แล้วก็ขอบจอเล็กนิดเดียวเห็นไหมกล้องหน้าเล็กนิดเดียวกล้องหน้าตัวนี้ความละเอียด 20 ล้านพิกเซลนะครับจากที่ทดสอบใช้งานมาผมว่ามันเป็นกล้องหน้าที่มีความ ประสิทธิภาพในการถ่ายภาพดีมากเลยนะภาพมาสวยแล้วก็กล้องหน้าตัวเดียวจะสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้แล้วก็สามารถถ่ายเลนส์วายได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ความสามารถครับผลลัพธ์ที่ออกมากล้องดีเลยแหละถ่ายคนออกมาหน้าสวยเลยเพราะว่ามันมี beauty ครับแล้วก็มี AI เวลาถ่ายภาพก็ถ่ายง่ายๆนะครับอันนี้ผมได้น้องนัทเป็นนางแบบนะฮะให้ไปลองทดสอบใช้งานนะครับ จากที่เห็นนะฮะกล้องหน้าตัวเดียวนะครับแต่ว่าเวลาถ่ายภาพเนี่ยมันสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้แล้วก็ถ่ายเลนส์วายได้ด้วยนะครับ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอพร้อมเลนส์วายก็ได้นะครับกล้องหน้าตัวเดียวแต่ความสามารถดีแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีนะครับใครชอบเซลฟี่ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกล้องตัวเดียวราคาไม่แพง 20 ล้านพิกเซลความคมชัดโอเคประสิทธิภาพโอเคผลลัพธ์ออกมาดีมากนะครับ กล้องหลังเช่นกันนะครับกล้องหลังตัวนี้มันมีความพิเศษนิดนึงนะครับคือมันเป็นกล้องหลัง4ตัวนะฮะกล้อง48ล้านพิกเซลคือกล้องหลักกล้อง wide 8ล้านพิกเซลจุดเด่นคือกล้อง macro แล้วก็ depth camera นะครับเพราะเจ้าตัวนี้ให้ depth กับ macro มา5ล้านพิกเซลทั้งคู่นะฮะจะสังเกตเห็นจริงแล้ว smartphone ในวงการเนี่ยถ้าราคาต่ำกว่าหมื่นส่วนมากจะให้เลนส์ macro กับเลนส์ depth camera แค่2ล้านพิกเซลนะครับแต่ตัวนี้อัพมาเป็น5ล้านฉะนั้นเรื่องของการถ่ายภาพระยะใกล้ macro หรือการถ่ายภาพบุคคลด้วยกล้องหลังนะ portrait นะครับเวลามันจับภาพหน้าชัดหลังเบลอบุคคลเนี่ยมันค่อนข้างจะเนียนแล้วก็คมทีเดียวนะครับก็สามารถปรับระยะชัดลึกชัดตื้นได้เองนะในโหมด live focus หรือการถ่ายภาพบุคคลหลายๆหลังนั่นเองนะครับ คมทีเดียวนะฮะ ถ่ายกล้องคุณภาพสูงด้วยเวลาถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ก็สวยนะครับถ่ายเลนส์วายได้นะครับ สามารถซูมดิจิตอลได้สูงสุดที่ 8x นะครับ คุณภาพในการถ่ายผมว่ามันโอเคนะกับราคาแค่นี้นะครับ ก็มี AR Doodle นะครับ ซึ่งเป็นความสามารถตั้งแต่รุ่นใหญ่แล้วนะฮะ ตอนนี้นำมาใส่ในรุ่น A31 ให้เราได้ใช้งานสนุกสนุกกันด้วยนะครับ เราสามารถวาดสิ่งเสมือนขึ้นมาในโลกความจริงครับ นี่ครับ วาดหัวใจนะฮะ ขึ้นมาก็ให้น้องนัดเล่นกับหัวใจของผมก็ได้นะครับ อันนี้เอาไปลองใช้งานกันดูครับระเบิดจินตนาการกันได้เลยนะ เพราะกล้องมันมีคุณภาพค่อนข้างดีมาก มีลูกเล่นด้วยนะครับ ก็นอกจากเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่ค่อนข้างน่าใช้แล้วนะครับ A31 นะฮะยังเด่นในเรื่องของหน้าจออย่างที่ผมบอกนะครับนำมารับชม Netflix นะฮะรับชม YouTube แบบนี้เต็มตานะฮะขอบจอเล็กนิดเดียวนะฮะดูสวยงามมากสีสดมาก แบตเตอรี่อึดนะฮะรับชมคลิปวิดีโอเนี่ยสักประมาณ 7 ชั่วโมงแบตยังไม่หมดเลยนะครับ แบตมันเยอะไง 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ สำหรับ Samsung Galaxy A31 นะฮะก็ใช้ชิปเซตประมวลผลเป็น Helio P65 นะครับ RAM อัปเกรดมาเป็น 8GB ROM 118GB นะฮะเยอะทีเดียวเลยนะฮะ RAM เยอะๆแบบนี้นะฮะเวลาสลับเข้าออกแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็สามารถทำได้รวดเร็วนะครับไม่มีการเคลียร์ RAM ง่ายๆเพราะ RAM มันเยอะไงแล้วก็หน่วยความจำ 118 GB เนี่ยเพียงพอต่อการติดตั้งแอป ติดตั้งเกม แล้วก็จัดเก็บรูปได้เป็นหมื่นรูปนะฮะเหมาะสมมากสำหรับคนชอบถ่ายภาพนะครับก็หน้าจอใช้เทคโนโลยีสูงเลยนะฮะรองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอโดยตรงนะครับไม่มีที่สแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับอันนั้นเก่าไปแล้วนะครับไม่มีที่สแกนลายนิ้วมือด้านข้างมันจะทำให้ตัวเครื่องหนานะครับสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอมันจะทำให้เครื่องบางนั่นเองนะครับอันนี้ก็สแกนไปได้เลยนะครับบนหน้าจอโดยตรงเลยนะครับ เจ้าตัวนี้มีมาให้แบบนี้เลยนะ นี่คือ Samsung Galaxy A31 นะฮะที่ผมแนะนำว่ามันเหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือวัยเริ่มทำงานนั่นเองนะครับ 7,999 บาทนะในไทยมีจำหน่าย44ก็ขาวดำน้ำเงินแดงนะไปเลือกเอาใครที่ซื้อ A31 เนี่ย Samsung ก็แถม YouTube Premium นะครับสำหรับการดู YouTube ไม่มีโฆษณาคั่นให้อีก 2 เดือนนะฮะแล้วก็บริการ Galaxy Butler Blue นะที่ปรึกษาปัญหาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับปรึกษาเขาได้แล้วก็มีบริการหลังการขายที่มาจากศูนย์บริการ Samsung มากกว่า 800 สาขาทั่วประเทศไทยนะศูนย์บริการเยอะมากนะครับ Samsung นี่คือจุดเด่นของ Samsung นะฮะยังไม่นับรวมบริการเสริมหลังการขายอย่างเช่น Galaxy Store นะครับหรือ Galaxy Gift นะฮะที่สามารถรับส่วนลดหรือ สิทธิพิเศษมากมายในนั้นนะฮะ Samsung มีให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแนะนำจุดเด่นของเจ้า Samsung Galaxy A31 นะฮะฝากกันไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะฮะใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวเจอกับผมนพนิชครับกับ appdisqus.com ครับกับคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ